ซุปเปอร์เล็กลั่นพร้อมแตกหักรถถังหากบอสชาตรีต้องการให้เจอ ตนก็พร้อมสู้ชั่วโมงนี้ใครก็ได้ สวัสดีครับแฟนมวยครับบอสชาตรีก็ยกให้ซุปเปอร์เล็กคือเบอร์หนึ่งของโลกตัวจริงนะฮะหลังจากที่สร้างผลงานสุดประทับใจสามารถเอาชนะคะแนนทาเครุไปได้แบบขาดลอยทำให้ชั่วโมงนี้เนี่ยเขาก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแล้วนะฮะแฟนมวยก็ให้การยอมรับ ว่าเขาเนี่ยคือเบอร์หนึ่งตัวจริง ซึ่งเป้าหมายต่อไปของซุปเปอร์เล็กนั่นก็คือการเป็นนักชกค่าตัวสิบล้านบาทคนต่อไปต่อจากรถถังจิตเมืองนนท์นะฮะ และเขาก็ได้เผยอีกว่าเขาพร้อมแตกหักกับรถถังอีกรอบ หรือแม้กระทั่งให้ทาเครุแก้มือ หากบอสชาตรีพร้อมจัดเขาก็พร้อมสู้ทุกคนนะฮะชั่วโมงนี้บอกเลยใครก็ได้ ซึ่งมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะฮะหากรถถังหายจากอาการบาดเจ็บบอสชาตรีอาจจะเล็งให้ รถถังไปแก้มือล้างตากับซุปเปอร์เล็กอีกรอบนะฮะให้หายคาใจไปเลย หรืออาจจะมีการป้องกันแชมป์ MuayThai ของรถถังด้วยก็มีโอกาสเหมือนกันนะฮะเพราะว่าคู่นี้เนี่ยไฟที่เจอกันมันก็คาใจนะฮะ เพราะว่าซุปเปอร์เล็กน้ำหนักเกินมาถึงห้าปอนด์อ่ามา ทำหนักเท่ากันเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะถ้าพิกัดเท่ากัน เพราะว่าทางมวยมันหนีกันไม่พ้นอยู่แล้วชกในพิกัดเดียวกันรุ่นเดียวกันแต่ได้แชมป์คนละกติกาแต่ก็อยู่ที่บอสชาตรีนะครับว่าจะให้ทั้งคู่เนี่ยเจอกันในกติกาไหน หรือไม่ก็อาจจะให้รถถังมาชิงเข็มขัด แชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งกับซุปเปอร์เล็กก็เป็นได้หรือจะให้ซุปเปอร์เล็กไปชิงเข็มขัด MuayThai ของรถถังก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆอยู่ของโลกอยู่แล้ว แฟนมวยล่ะคิดว่าไงครับถ้าคู่นี้ได้รีแมตช์ได้แก้มือล้างตากันอีกรอบควรเจอในกติกาไหนดี MuayThai หรือคิกบ็อกซิ่ง แฟนมวยคิดอย่างไรนะฮะก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับติดตามข่าวสารวงการ MuayThai รวดเร็วทันใจฉับไวอย่าลืมไปติดตามกันได้ที่ แอท ไอ พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม